สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nai Sweden นะคะ วันนี้นายก็จะมาพูดเรื่อง ถ้าเกิดเหตุวิกฤตหรือว่าสงครามมาถึง เราจะมีการ ปฏิบัติตนอย่างไร ที่สวีเดนเขาจะมีคู่มือมาให้แบบนี้นะคะ ของทุกบ้าน เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องนี้ค่ะ ก็เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะเนี่ยทางรัฐบาลอ่าประเทศสวีเดนอ่าเขาก็ได้จัดทำอ่า คู่มือ อ่าการ Om krisen eller kriget kommer ก็แบบประมาณว่า คู่มือการเตรียมพร้อมการเตรียมตัวเกี่ยวกับถ้าเกิดเหตุวิกฤตเหตุเหตุวิกฤตที่ว่านี้ก็น่าจะประมาณว่า น้ำท่วมหรือว่าเหตุภัยพิบัติอะไรประมาณนี้ไฟดับไฟไม่มีน้ำใช้ไม่มีไฟใช้ประมาณนี้ krisen แล้วก็ eller หรือว่า kriget ก็คือสงคราม มาถึงสงครามช่วงนี้ก็ตอนแรกก็ ก็นายก็คิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่ พอมา วันนี้ก็มาเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วเพราะว่า สวีเดนก็เป็นประเทศที่อยู่ กึ่งกึ่งกลางกึ่งกลาง กึ่งกลางเป็นกลางตอนแต่ตอนนี้ก็มีปัญหากันอยู่ เราก็เลยต้องมา ศึกษาจากคู่มือที่สวีเดนทางการสวีเดนเขาก็ส่งไปให้ประชาชนชาวชาวสวีเดนทุกครัวเรือนนะเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วอันนี้ก็นายก็เลยไป ไปหามาดูมาอ่านดู มาเดี๋ยวนายจะมาแชร์นะคะว่าเขาจะ เตรียมตัวหรือว่าให้ ข้อมูลแนะนำอะไรเป็นยังไงนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ก็ในคู่มือนี้ก็บอกว่า เหตุ krisen คือเหตุวิกฤตก็ประมาณว่า คือไม่มีเครื่องทำความร้อน หรือว่าเราไม่สามารถทำอาหารได้ อาหารจะหมดที่ร้านค้าจะไม่มีขาย หรือว่าน้ำเนี่ยจะไม่มีน้ำไม่ไหลน้ำใช้น้ำไม่ได้ แล้วก็ประมาณว่าเหมือนกับเติมน้ำมันก็ไม่ได้อันนี้เหตุวิกฤตคือเหตุวิกฤตก็มันมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดนะครับก็คือเนี่ยเขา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 ก็บอกว่าการเตรียมตัวคือประมาณ จัดเหมือนกับที่บ้านถ้าที่ประเทศไทยก็จะเขาจะเรียกว่าอะไร ถุงชูชีพเหรอแต่ที่นี่เขาเรียกว่า krislåda หมายถึงกล่องกล่องกล่องไว้ไว้ในยามฉุกเฉินนะครับ ภายในนั้นก็จะมีอ่ะเขาก็บอกว่าสิ่งที่ต้องเตรียมเตรียมนะครับก็คือ นี่มีนี่ มีอาหารอาหารเนาะต้องเตรียม แล้วก็น้ำดื่ม แล้วก็เครื่องทำอ่าเขาเรียกอะไรทำความอบอุ่นให้ร่างกายเพราะว่าที่ที่สวีเดนเนี่ยถ้าเกิดอ่าเหตุวิกฤตในอ่าหน้าหนาวเนี่ยคือจะหนาวมาก ก็คืออันนี้ก็เขามีแล้วก็เครื่องมือสื่อสารต่างๆแล้วก็อื่นๆ แล้วเราเราก็มามาดูกันว่า สิ่งที่เราจะควรเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ อาหารนี่ก็จะเป็นก็ ถ้าเตรียมคือเป็นอาหารแห้งอาหารที่สะดวก ในการกิน เพราะว่าอาหารแห้งอาหารกระป๋องอาหารสำเร็จรูปอะไรประมาณนี้ถ้าถ้าประเทศไทยก็คือมาม่าอาหารแห้งเนาะ ที่สวีเดน ขนมปัง ขนมปังแบบแครกแบบแข็ง อะไรก็ได้ที่เหมือนกับอาหารสำเร็จรูปอาหารสำเร็จรูปเพราะว่าถ้าเกิดเหตุวิกฤตเนี่ยก็คือ บางทีจะยาก ในการทำอาหารเอง นะคะ แล้วก็น้ำดื่มก็คือสำคัญนะคะน้ำดื่มเพราะว่า น้ำดื่มเหมือนกับขวดน้ำแล้วก็ใส่น้ำไว้สำหรับดื่มเยอะๆนะครับ แล้วก็เครื่องทำความอบอุ่นให้กับร่างกายก็คือเสื้อผ้าผ้าห่มอะไรแบบนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ เครื่องมือสื่อสารก็ การฟังสื่อสารก็จะติดตามรับฟังจากวิทยุนะครับวิทยุของเหมือนกับของรัฐบาลอะไรไหมของรัฐบาล ก็มีก็ต้องเตรียมแบตเตอรี่สำรอง แล้วก็ที่อื่นๆก็ ไฟแช็กหรือว่าเทียนอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าถ้าตก ไฟไฟฟ้าใช้ไม่ได้เนี่ยก็คือจะมืดก็ต้องมีเทียนอะไรแบบนี้นะคะ และในและในคู่มือนี้เขาก็ได้บอกว่า ก่อนจะแชร์ข้อมูลต่างๆเนี่ย เราจะต้องอ่าเหมือนกับ คิดไตร่ตรองให้ให้ดีก่อนถึงจะแชร์ข้อมูลไปนะครับเพราะต้องคิดก่อนว่าข้อมูลนี้อ่ะมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือเปล่า ถ้าเชื่อถ้าเชื่อถือไม่ได้ก็คือเราอย่าไปแชร์ข้อมูลอ่าผิดนะครับเพราะว่า เราจะต้องอ่า อ่าดูก่อนว่าคนที่แชร์มาเนี่ย เขาต้องการอะไร อ่าถ้าต้องการ เหมือนกับ ถ้าข้อมูลนั้นมาจากแหล่งที่ข้อมูลที่เชื่อถือได้ อันนี้โอเคเราก็แชร์ไปได้ แต่ถ้าแต่สำหรับถ้าเราคิดว่าข้อมูลนั้นอาจจะเป็นข้อมูลเท็จ เราก็อย่าไปแชร์ต้องศึกษา ไตร่ตรองสักนิดก่อนที่จะแชร์ข้อมูลต่างๆ ไปนะในในยามวิกฤตนะครับเขาก็ได้บอกว่า ใครมาจากไหนข้อมูลนั้นมาจากไหนเขาจะส่งแชร์ไปเพื่ออะไรแบบนี้คือเราต้องคิดไตร่ตรองก่อน จะแชร์หรือว่าจะเชื่อข้อมูลต่างๆฮะ และในคู่มือเล่มนี้ก็จะมีอ่ะเขาจะบอกนะครับสัญญาณเนี่ยสัญญาณเตือนที่สวีเดนเนี่ยเขาจะมีการติดสัญญาณเตือนภัยไว้ที่เกือบแบบ ทุกเมืองใหญ่ๆนะครับและก็สามเดือนเนี่ยเขาจะทดสอบระบบอ่าสามเดือนครั้งสามเดือนครั้งก็จะทดสอบระบบนะครับเหมือนกับวันจันทร์แรกของ อ่า เดือนเดือนเดือนนี้เดือนอะไรเดือนมีนา เดือนมีนาวันจันทร์แรกของเดือนมีนาแล้วก็ปลายเดือนมิถุนา แล้วก็เดือน กันยา แล้วก็เดือนธันวา สามเดือนครั้งเขาจะทดสอบระบบนะครับและเนี่ยไอ้นี่ตอนถ้ามีสงครามเนี่ยเขาจะมีอ่าคู่มือนี้เขาจะบอกว่าสัญญาณเตือนแบบไหน มันหมายถึงอะไรนะคะ นี่ ถ้าภาวะสงครามเนี่ยทุกคนก็จะต้องไปหาที่นี่เหมือนกับห้องนิรภัยนะคะ Quiet Room นี่ ต้องไปหาตามห้องเพราะว่าในในเมืองใหญ่ๆส่วนมากในเมืองใหญ่ๆก็จะมีสัญลักษณ์นี้นะคะ ห้องนิรภัยประมาณห้องนิรภัยห้องนิรภัยนี้ก็ไหนก็ ไม่ทราบข้อมูลแต่น่าจะ ปกป้องอ่านิวเคลียร์อะไรประมาณนั้นได้นะคะเห็นเขาว่าเนาะ แต่ที่ที่อ่าที่โรงเรียนในในก็เราไปเห็นแล้วอ่าอ่า Quiet Room ห้องนิรภัยที่อ่าโรงเรียนที่อ่าในไปเรียน เอส เอฟ อี นะ นี่ ส่วนสุดท้ายก็นี่ก็จะในคู่มือก็จะมีอ่า เบอร์โทรติดเบอร์โทรอ่าสำคัญสำคัญมาด้วยในเนี้ยในคู่มือเนี้ย นะคิดว่าข้อมูลอ่าคู่มือนี้อ่ะจะเป็นประโยชน์มากอ่ะสำหรับเหตุสุดวิสัยหรือว่าเหตุวิเกิดวิกฤตหรือว่าสงครามมาถึงเนี่ย ก็ควรจะมีนะเพราะว่าที่สวีเดนอ่ะ ทุกบ้านเขาเขาก็ส่งไปให้อ่าประชาชนชาวสวีเดนทุกครัวเรือน อ่าก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะคะถ้า เพื่อนๆอาศัยอยู่ที่สวีเดนแล้วก็ศึกษาไว้มันก็ไม่เสียหายอะไรเพราะว่าสงครามมันก็ใกล้ตัวเรานะครับ อืมแต่ทุกคนก็ไม่อยากจะให้ มันเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเราเตรียมตัวหรือว่าเราศึกษาข้อมูลเนี่ยมันก็ดีกับเรา ดีกับเรานะครับเพราะว่าเราจะได้ รับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ สงครามไม่มีใครไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ถ้าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดถ้าเราเตรียมตัว ไว้มันก็ดีกับเรานะคะนี่นายก็มาแชร์ อ่า นายก็มาแชร์เรื่องอ่า คู่มือการ รับมือกับสถานการณ์วิกฤตหรือว่าสงครามมาถึง Om krisen eller kriget kommer อันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นายก็ขอลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเฮโด